Grenade launched!
Allied troops engaging at Objective Alpha. We've neutralized Objective Bravo 2. We have no forces left.
18 นาทีครับ ผมล่อไป80 kill ใช้จอนี้แล้วแบบยิงอย่างคม very good ช่วงต้นคลิปเห็นเลยว่าผมใช้จอตัวใหม่ครับสำหรับ ZOWIE XL2546X+ อีกหนึ่งจอมอนิเตอร์เกม 280 Hz สำหรับสาย esport ครับ เรียกได้ว่าเป็นจอที่มีความคมชัดของการเคลื่อนไหวที่ดีที่สุดในระดับเดียวกันกับการแข่งเกม FPS ระดับโลกเลยครับ โดยการใช้ 280 Hz เนี่ยบอกเลยว่าลื่นไหลลื่นไหลเลื่อนหน้าเว็บอะไรแบบนี้สบายหูสบายตาสุดๆครับผม โดยตัวจอนั้นมีความพรีเมียมมากๆครับผม โดยข้างหลังครับจะมีพอร์ตเชื่อมต่อครับเป็น HDMI แล้วก็ในส่วนของ Display Port ครับที่ตัวขาตั้งนะครับก็จะมีเหมือนเป็นช่องเก็บรวมสายให้สายมันไม่รกรุงรังก็คืออยู่ในส่วนเดียวกันนะครับก็เรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะครับไม่ต้องหาอะไรมามัดครับ มีที่รวมสายให้แล้วครับผม และตัวฐานจอนะครับสามารถปรับหมุนได้โดยจะมีองศาบอกเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าอยากจะเอียงซ้ายเอียงขวาก็สามารถทำได้เต็มที่เลยครับ แต่ในคลิปใช้มือเดียวฮะขยับลำบากหน่อย <laughs> รวมไปถึงขาตั้งจอครับที่สามารถปรับขึ้นลงได้ตามใจชอบเลย ถนัดขนาดไหนโต๊ะแค่ไหน สามารถปรับได้ตามใจ รวมไปถึงตัวจอที่สามารถปรับเข้าหาตัวได้ด้วยนะครับ และข้างหลังจอนะครับก็จะมีปุ่มที่สามารถเอาไว้ปรับโหมดของจอได้นะครับ หรือว่าจะใช้ในส่วนของตัว ZOWIE XS 250 เอาไว้ปรับก็ได้เช่นกันนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีไว้ให้ใช้ปรับอย่างสะดวกนะครับผมเรียกได้ว่าสามารถปรับโหมดปรับอะไรต่างๆ ได้ตามใจชอบเลย เรียกได้ว่าปรับเพื่อให้เหมาะกับเกมที่คุณเล่น หรือว่าปรับให้เหมาะกับตัวคุณครับ ซึ่งตัวปรับเนี่ยก็สามารถปรับอะไรได้เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสว่างความดำของจออะไรแบบนี้ที่ทำให้แบบเป็นการ boost ในส่วนของสีดำให้เรามองเห็นได้ง่ายขึ้นครับรวมไปถึงการปรับ Diag ด้วยนะครับที่จะเป็นการปรับเพื่อเพิ่มความชัดเจนของการเคลื่อนไหวของภาพที่ดีที่สุดนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นฮาร์ดแวร์เอกสิทธิ์เฉพาะของทาง ZOWIE เลยนะครับที่เรียกได้ว่าจะทำให้ประสบการณ์ของคุณนั้นดีมากๆในการเล่นเกมครับและในส่วนของจอตัวนี้นะครับจะใช้ในส่วนของตัว Diag 2 ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าจะมีการปรับปรุงประสิทธิภาพให้ดีมากกว่าเดิมครับ ซึ่งอันนี้นะครับผมจะมาลองปรับในโหมดต่างๆรวมไปถึงสีต่างๆ ให้ทุกคนได้ดูกันว่าแต่ละโหมดเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับว่าแต่ละโหมดที่ผมปรับให้ดูเนี่ยทุกโหมดนั้นสามารถไปนั่งตั้งค่าได้เองให้เหมาะสมกับคุณครับ เพราะว่ามันจะมีทั้งโหมด GAMER มีทั้งโหมด movie มีทั้งโหมดอะไรต่างๆ คือเรียกได้ว่าเยอะมาก ซึ่งทุกโหมดเราสามารถไปตั้งค่าได้หมดเลยนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับว่าเราจะเปิดจอนั้นทำอะไรอยู่ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกม ดูหนัง สามารถปรับสี ปรับ contrast ปรับ sharpness อะไรได้ตามใจของคุณเลยครับ ซึ่งตัวจอนะครับจะมีในส่วนของตัวแผงกั้นแบบเรียกว่าใช้แล้วโฟกัสหน้าจอได้มากขึ้นนะครับ ก็จะใส่ไม่ใส่ก็ได้ครับ แล้วแต่เลย ซึ่งผมไม่ได้ใส่นะครับ แค่นี้ก็ยิงคมเกินแล้วเดี๋ยวใส่จะโหดเกิน และเกมเราจะทดสอบกันในวันนี้นั่นก็คือเกม deltaforce นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า 280 Hz เนี่ยทำให้แบบสบายตาและลื่นหูลื่นตาสุดๆนะครับผม และก่อนจะเล่นครับสามารถปรับได้เลยครับ บอกเฮ้ยสีประมาณนี้ชอบสีประมาณนี้มากกว่า ปรับจอให้มันเหมาะกับที่เราชอบครับ ซึ่งตอนเล่นนะครับผมไม่ได้พูดอะไรเลยนะ เรียกได้ว่าเมมฮะอยากยิงคมๆ ให้สมกับจอ 280 Hz ครับ ไปครับ ลุย
Allied troops engaging at objective Alpha.
Artillery barrage ready.
Allied troops launching an assault on objective Bravo 2. One. We've neutralized objective Bravo 2. We have no forces left.
Whoa! Triple blaster charges up!
We've neutralized objective.
Launching grenade!
Strategic beacon deployed. Give Charlie 1.
Grab grenade! Cover your ears! Thunder's coming!
A big win. Operation accomplished. Solid day's work.
18 นาทีครับ ผมล่อไป80 kill ใช้จอนี้แล้วแบบยิงอย่างคม very good ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจอที่ใช้แล้วยิงได้ดีขึ้นด้วยความที่เฮิร์ตมันสูงมากครับ รวมไปถึงในส่วนของ DirectX 2 ด้วยครับ ที่ทำให้ภาพเนี่ยลื่นไหลมองแล้วไม่มีขาดนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยเล่นเกมได้ดีและสนุกยิ่งขึ้นครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งจอนะครับสำหรับใครที่เป็นสาย GAMER ที่เรียกได้ว่าอยากได้จอระดับนักแข่ง esport นะครับ ZOWIE XL2546X+ เป็นอีกหนึ่งจอที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งครับ ก็สำหรับใครสนใจนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ สามารถไปจัดกันได้เลย บอกเลยว่าเป็นหนึ่งจอที่ถ้าคุณได้ใช้แล้ว คุณจะเล่นเกมยิงได้โหดขึ้นแน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้gongzaด้วยครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้ให้ทุกคน สวัสดีครับ